สวัสดีครับ ผมนายนิรวิทธ์ เชื้อแก้วครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเหตุการณ์อิสระกันครับ คือการเกิดเหตุการณ์หนึ่งไม่ขึ้นกับการเกิดของเหตุการณ์อื่น ในหลักการของความน่าจะเป็นนิยามความเป็นอิสระว่า เหตุการณ์สองเหตุการณ์เป็นอิสระกันก็ต่อเมื่อความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หนึ่งมีค่าคงเดิม ไม่ว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม นั่นคือ A และ B เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอิสระกัน ก็ต่อเมื่อ P วงเล็บ A เท่ากับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A เมื่อเกิดเหตุการณ์ B แล้ว หรือ P เท่ากับ P วงเล็บ B เท่ากับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ B เมื่อเกิดเหตุการณ์ A แล้ว แล้วก็จะมาอธิบายโจทย์ที่อาจารย์ให้มาทำนะครับ การทำแบบทดสอบตัวเลือกจำนวน 3 ข้อ นักศึกษาเดาคำตอบทั้งหมด A แทนเหตุการณ์ตอบถูกข้อแรก B แทนเหตุการณ์ตอบถูกข้อที่ 2 เหตุการณ์ A และ B เป็นอิสระกันหรือไม่ ให้ T แทนข้อตอบถูก และให้ F แทนข้อตอบผิด จะมี TT T และ TTF แล้วก็ TFT TFF FTT FTF FFT FFF ครับ เซตของเหตุการณ์ที่ตอบถูกแรก จะมี TTT TTF TFT TFF เซตของเหตุการณ์ตอบถูกข้อ 2 จะมี TTT TTF FTT FTF ครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ตอบถูกข้อ 2 มี P วงเล็บ A เท่ากับ N วงเล็บ A ส่วน N วงเล็บ S เท่ากับ 4 ส่วน 8 เท่ากับ 0.5 P วงเล็บ A เท่ากับ P เหตุการณ์ที่สอบถูกเท่ากับ 4 ส่วน 8 P วงเล็บ B เท่ากับ P เหตุการณ์ที่ตอบถูกข้อที่ 2 เท่ากับ 4 ส่วน 8 P ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A เมื่อเกิดเหตุการณ์ B แล้ว เท่ากับ P ตอบถูกข้อแรก และตอบถูกข้อที่ 2 P ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A เมื่อเกิดเหตุการณ์ B แล้ว เท่ากับ P วงเล็บ A คูณ P วงเล็บ B เท่ากับ 4 ส่วน 8 คูณ 4 ส่วน 8 เท่ากับ 4 ส่วน 8 ครับ P ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A เมื่อเกิดเหตุการณ์ B แล้ว เท่ากับเหตุการณ์ที่ตอบถูกข้อแรก เหตุการณ์ที่ตอบถูกข้อที่ 2 เท่ากับ 4 ส่วน 8 A และ B เป็นอิสระกันครับ ขอบคุณครับ